ได้อีกอันนึงไง
จับ เต็มบ้านเราอยู่ ต้องได้ไปแจกเด็กๆนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นของสะสม
ของสะสมขาดอันเดียวเนี่ยได้สองแล้วมันเหลืออีกอันนึงคือไอ้ตุ๊กตาแมวกวัก
อืมเต็มอยู่อยู่บ้านหนูได้ไม่รู้กี่อัน
ไม่หนูครบแล้ว ได้สองอันแล้วเหลืออีกอันหนึ่งท้าย ก็จะครบสามแล้วโอ้สามแบบ
เบิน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  เบิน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  เบินเบินเบิน no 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 darling no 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 จะตก
น้องอยากมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ daddy กัน รอ daddy อ่ะ เออ จับดีๆเลยเอาน้องขึ้น จึง โอเค โอ้โห เอา no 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 เอ้ยนะ He boring now. โอเคโอเค โอ้ย พี่แม่ ถือเอาถือเอาลูก น้องเลยไม่อยาก นั่งเบื่อแล้ว
ไม่แมวขออะไร
ต้องหยอดเงินแล้วก็มานั่ง
มันมีอันสีทอง
เบื่อแล้วเล่นหลายรอบแล้วรอให้แม่กินข้าว